เรียนทว่ามันต่อแสงคนบ้ามาสิ้นแรงฤทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในกายา พากันหนี ให้เราหวนระลึกถึงโอรสาตลอดถึงองค์ราชินี 20 ปีที่มาพรากเรามาจากกัน เหตุเพราะขุนพลคนใจร้าย ว่ามันไม่จะคิดคด โอ้นาไม่คิดคด เพราะขุนพลคนใจร้ายไม่คิดคด เราทั้งหมดจำต้องพรากจากเขตกัน มองเห็นหนุ่มน้อยกลอยใจจากไหนกัน ยืนตัวสั่นพอทูนหัว อยากจะถามว่าเธอกลัวใคร โอ้ พ่อหนุ่มน้อย ยืนตัวสั่นเหมือนกับลูกนก เธอตกใจกลัวใครล่ะ ก็กลัวลุงนะสิครับคุณลุง หยิกฟันเจียดู เจียดูอยู่ มาเฉียดไม่หูซ้ายยังข้างเดียวแล้ววันมึง ก็แล้ว กูตกฟันจะข้างหนึ่งแล้ววันเตงู แล้วมึงยังหูซ้ายกี่ข้างล่ะ ตกใจเหมือนเปรตในปีนี้ ลำเบลอเหมือนกับวัว แล้วกูโยมเหมือนวัว ไงปัญญาพลือตามเลยที่ ก็ลุงไล่ฟันผม โอ้ ลุงเกิดมาไม่เคยคิดจะฆ่าใคร แม้แต่มดลุงก็ไม่อยากเหยียบ แล้วลุงจะฆ่าเธอทำไมเหรอ เธอชื่ออะไรเหรอ ผมชื่อเสือคำสิงห์ครับ คนหลังโน้นเสือนุ้ย คนหลังโน้นเสือเถง แล้วท่านเป็นใคร เราคือองค์ราชาราเมศ ปางกันแล้วเลยจ้า ไอ้ไรล่ะ ราชาขี้จันไอ้ไร แลรึงรังนึงกินแล แล้วทำไมท่านมาอยู่ในสภาพเช่นนี้ เราโดนขุนพลไพนุวงศ์ หรือว่าองค์ราชาไพนุวงศ์ ผู้ลูกน้องของเราคิดคดทรยศต่อเรา คิดทำการรัฐประหารในดินแดนนครเทวธรรม ซึ่งเราเป็นผู้นำแผ่นดินอยู่ในขณะนั้น ทีนี้ด้วยความที่เราสงสารลูก เราให้ราชินีของเราพาลูกของเราหนีไปทางประตูหลังเมือง แล้วเราก็ยอมตายต่อสู้กับมัน แต่อนิจจาเราสร้างสมคุณงามความดี สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าเมืองตรงเมือง ที่สถิตอยู่ในมาสิงร่างของเรา ทำให้เราอยู่ยงคงกระพัน อาวุธยุทโธปกรณ์ทุกสิ่งทุกอย่างไม่สามารถทำลายล้างผลาญเราได้ แต่เรามาโดนแสงกายสิทธิ์จากเหรียญที่เธอแขวนเอาไว้ ทำให้เรานั้นนึกคิดขึ้นได้เราเป็นใคร สาเหตุอะไรเรามาอยู่ในสภาพเช่นนี้ เหรียญนั้นเป็นเหรียญของใคร ก็เป็นเหรียญของผมเองครับพ่อ เป็นคนทิ้งให้ผมตั้งแต่ผมเล็กๆ พ่อของเจ้าเป็นใครล่ะ เสือผาด เสือผาด ครับ แล้วเหรียญนี้พ่อแขวนให้ผมตั้งแต่ผมเล็กๆ ไอ้เสือผาด ไอ้เสือผาดมันคงเดินทางไปพบกับราชโอรสของเรา แล้วก็ราชโอรสของเราเอาเหรียญนั้นมาแขวนให้กับลูกชายของมัน ไอ้เสือผาด มันคงจะฆ่าลูกของเราแล้วเอาเหรียญนั้นมาแขวนให้กับลูกชายของมัน ฉะนั้นไอ้เสือผาดอยู่ที่ไหนกูจะไปฆ่ามัน นั่นพันพรือเล่าหนูนุ้ย ว่าบ้ากลางคืนกลางแรมมาเท่ง เท่ง เท่ง ดีแล้วได้ใจบ้าหรือเปล่า ก็หมายความว่า คนบ้าเขาคิดว่า พ่อของเราเนี่ยไปฆ่าโอรสของเขา แล้วก็เหรียญนี้มาแขวนให้ผม แล้วที่จริงเรื่องมันเป็นยังไงนุ้ย กะน้องเท่งมึงแหลง ผมไม่อาจแหลง พ่อเสือผาดสั่งไว้แล้ว ถ้าแหลงก็ยิงปาก นุ้ยบอกความจริงมาเดี๋ยวนี้ก่อนที่จะสายเกินไป ครับ กะน้องเล็ก ผมแหลงเองกับคนบ้านี้ เออ ได้พี่นุ้ย นี่เติ้นนี่เป็นราชาหรือคนบ้าครับ ผมไม่เข้าใจ แต่ว่าเติ้นฟังผมก่อน เราฟังได้ เติ้นคิดว่าพ่อเสือผาดคงจะฆ่าโอรสของเติ้น เอาเหรียญนี้มาแขวนให้คอของลูกพ่อเสือผาดที่ชื่อว่าคำสิงห์ ก็กูคิดเช่นนั้น แต่ทีนี้เติ้นเข้าใจผิดใหญ่แล้ว เหรียญนี้ผมไม่บอกว่าเป็นเหรียญที่ติดตัวน้องคำสิงห์มาแรกน้องคำสิงห์เป็นทารก แล้วกูจะเชื่อได้ยังไง คือผมไปเที่ยวปล้นเสบียงเสแมนกับพ่อเสือผาด ไอ้เสือเท่งผม พ่อเสือผาด เราเดินเลียบคลองมา ถึงคดคลอง <coughs> ได้เห็นผู้หญิงคนหนึ่งคิดว่าโดดลงในกระแสน้ำดังวิว ว่าช่วยกัน ช่วยกัน ผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร แต่งตัวคล้ายๆ โนราอยู่ด้วย แล้วน้ำในกระแส ในลำคลองนั้นก็พัดร่างผู้หญิงคนนั้นไป เราเดินได้มาไม่กี่ก้าวได้ยินเสียงทารกร้องแควแควแคว ไปที่พงหญ้า เห็นทารกนอนที่พงหญ้า พ่อเสือผาดใช้ผมอุ้มทารกขึ้นมาแล คราวนี้ผมอุ้มทารกขึ้นมาแล แล้วมดแดงกับมดคันร้อนนี่กินหน่วยตาเด็กนั้นแล้ว พ่อเสือผาดพอเห็นเด็กนั้นให้ผมปัดมดคันร้อน มดแดง เสร็จแล้วแกเอาไปแล แกตกใจเด็กนั้น เอาเด็กนั้นมาเลี้ยง จากวันนั้นถึงวันนี้เป็นเวลา 20 ปี เด็กนั้น กันนั้นกับน้องคำสิงห์ ถึงไม่ได้เป็นลูกแท้จริงของพ่อเสือผาด แล้ววันก่อนพี่หนุ่ยทำไมไม่บอกผม บอกกับพ่อเสือผาดยิงตายโหงเลย แล้วเหรียญนั้นติดคอน้องคำสิงห์มาตั้งแต่เราพบในพงหญ้า ขอบใจ แกชื่อเสือหนุ่ยครับ ถอยไปข้างหลัง ท่านอย่าฆ่าผมเลยนะครับท่าน ไม่มีพ่อคนไหนฆ่าลูกหรอก ผลที่สุดสวรรค์ก็บัญชา เทพเทวดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าเมืองทรงเมืองที่สถิตอยู่ในนครเทวธรรม ก็มีจิตเมตตาสงสารเราผู้สร้างแต่คุณงามความดี ให้ชีวิตลูกของเราอยู่รอดปลอดภัย และให้เทพเทวดาฟ้าดินปกปักรักษาชีวิตของเรา ได้อยู่ยงคงกระพัน มีโอกาสได้มาพบของลูก ไม่มีพ่อคนไหนฆ่าลูก วันนี้สิ่งที่พ่อกระทำความดีเอาไว้ มันสะท้อนมายังชีวิตของพ่อแล้ว ผลที่สุดพ่อก็พบลูกของพ่อ คำสิงห์ ท่านอย่าฆ่าผม ไม่มีพ่อคนไหนฆ่าลูก หมายความว่า เธอคือลูกของพ่อ ที่เราพลัดพรากจากกัน 20 ปี คำสิงห์ลูกรักของพ่อ คำสิงห์ คำสิงห์ลูกรักของพ่อ แล้วท่าน เราคือองค์ราชาราเมศ เธอนี่คือราชโอรสของเรา เราจำเหรียญประจำราชนิกูลนี้ได้ เพราะพ่อเป็นคนแขวนให้กับเจ้า วันที่ไอ้ขุนพลไพดวงมันคิดคดทรยศ คิดจะฆ่า ล้มล้างราชวงศ์ของเรานะลูก และแล้วพ่อก็มาเจอหน้าลูก พ่อจำได้ จำเหรียญนี้ได้ เธอคือราชโอรสพระองค์น้อง พ่อไม่นึก พ่อไม่ฝันว่าสวรรค์นี้จะเมตตาพ่อ ไอ้ลูกของพ่อยังมีชีวิตอยู่ จริงกันแล้วกว่าป้า เหมือนนิทานลิเกกว่าพี่ เธอคือราชโอรสของพ่อนะลูกนะ คำสิงห์ และเธอยังมีพระเชษฐา ซึ่งเป็นฝาแฝดกับเธอ หน้าตาละม้ายคล้ายกับเธอ และก็ต้องมีเหรียญประจำราชนิกูลนี้ติดสอยห้อยคออยู่ที่คอแน่ แล้วเหตุการณ์ที่เกิดมามันเป็นไปอย่างนั้นอย่างนั้น เพราะไอ้ขุนพลไพรวงศ์เพียงคนเดียว เราจะไปฆ่ามัน แต่นั่น โบราณเจ้ารถโบลูกไก่ชนลำโตจริงกว่าป้า มีแกนเหมือนหนังจีนอะไรแบบนั้นแล้ว ให้มันถึงเวลาก่อนนะลูก ที่นายนุ้ยว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งกระโดดในกระแสน้ำวันนั้น เธอคงจะเป็นเด็จแม่ของเจ้านะลูกคำสิงห์ โอ้ นั่นคงจะเป็นพระมเหสีของเติ้น ตาโรเป็นมเหสีเติ้น ตามจริงผมช่วย ทำไมเท่งไม่ช่วย ไอ้เท่งลูกสุนัขกลัวน้ำ ว่ายน้ำไม่เป็น ชัดตึงกันจริงๆ ทีนี้ลูกต้องติดตามพระเชษฐาและติดตามเสด็จแม่ และเด็จพ่อ พ่อจะรอที่ปราสาทร้างของพระนครเทวธรรมที่นี่ เพื่อต้องการจะกอบกู้เอกราช เอาประเทศชาติของเรากลับคืนมา นี่ก็เป็นหน้าที่ของลูก ลูกจะสืบหาพระเชษฐาเอง เด็จพ่ออยู่ที่นี่ เจอเด็จแม่เลย ลูกจะพาเด็จแม่มาหาเด็จพ่อ พาพระเชษฐามาทำการกู้เอกราช เมื่อทำการกู้เอกราชสำเร็จ เสือนุ้ย เราจะแต่งตั้งให้เป็นขุนพลนุ้ย หยัดแม่ร้อย กว่าป้าเท่ง แล้วเสือเท่งจะแต่งตั้งให้เป็นแม่ทัพเท่ง ขุนพลนุ้ย แม่ทัพเท่ง อดีตเลงทั้งคู่ สู้ไอ้ หยัดแม่เมื่อเราจะก้าวนั้น เป็นขุนพลมั่งเป็นแม่ทัพ แล้วพ่อจะรอคอยการกลับของลูก โอกาสนี้กราบลาพ่อ ไปสืบหาแม่กับผู้พี่ อดีตเจ้าธานีพักอยู่ที่เมืองร้างเหมือนอย่างควัน รอคอยโอรสามาพร้อมกันจะตั้งอดีตทรงทัน นั่งจะแต้มแสงทางนิยาย ออกวันไหนทางนิยาย เจ้าฟ้าหญิงราณี พระธิดาของกษัตริย์ไพฑูรย์ พระนางเจ้าหงส์ทอง รุ่งอรุณของวันใหม่ พระพักตร์ของเธอหม่นหมองผิดปกติ เธอไม่ระบายพระทัยในเรื่องอะไร ติดตามหาความเข้าใจสาระนิยายต่อ ตอนนี้จะกล่าวขอเจ้าเจ็บ คนเนื้อแน่ขึ้นมาหล่อใจ จะกล่าวขอเจ้าเจ็บใจได้ขึ้นมาหล่อชายหนุ่ม น้องเปรียบเหมือนบัวใบบาง พอเนอแรกตั้งพุ่มเป็นสาวหนุ่มไม่ไกลต้อง ไงของน้องแล้วนั้น ไม่รู้ใจใต้ร่มเสีย พอเนอพรมาเกิดสองคนเนี่ยพุทธ ไม่รู้ใจใต้ร่มเสียมาเกิดสองคนเนี่ยพุทธ โลกสมมุติว่าท่านนั้น พอเนอว่าขึ้นมาตั้งขนาด ยังเต็งตึงว่าของหลอนไม่ย้อนยานหนุ่มสำราญชายน่ากวน บอกว่าชายน่าชวนนอนหวาน สองแขนแน่นจัด แน่นจัดเลย เวลานับเฉียดเท้า สองแขนแน่นจัด เวลานับเฉียดเท้า แผลตำเท้า แผลตำเท้าตำเท้า แผลทำไม ปอนเนอปอน แผลทำไว้หลายวัน ทำเมาไว้ร้องให้ชายมาแต่ง พ่อนาร้องให้ชายมาแต่ง แต่งไว้แต่ต่อเดือน 5 เดือน 6 แต่งไว้แต่ต่อเดือน 5 เดือน 6 น้องเป็นสาวเดียวบ่าวบ่าวมาแลง ผู้หญิงทุกวันกี่บ้านปันกะไม่แพง ผู้หญิงทุกวันกี่บ้านปันกะไม่แพง แต่งเมียอย่าให้เสียเวลา หน้าพันนี้แกจริงไหมพ่อเนอ หน้าพันนี้เห็นทีอยู่ไม่ได้ ดับก็ไปตามใจดีว่าบ้า อยู่นานๆ มันป่วยกาลเวลา คิดในทุกได้ลูกเล่งัว สาวแก่มากมายจริงไหมพ่อเนอ พันพรือแล้วน้อง สาวแก่มากมายมักตายเพราะเกิด น้องอย่าเมิดแล้วเติดหน้าผัว บ้า ได้ฟังพี่ว่ากะน้องนึกจะกลัว ได้ฟังพี่ว่ากะน้องนึกจะกลัว สาวแก่เกิดยากโดยมากมักตาย กลัวคนนินทาผัวยังเล็ก กลัวคนนินทาเนี่ยผัวยังเล็ก เด็กต่อเด็กงัดเล่นกากาย น้องกลัวนักหนาถ้าอยู่กันก็ไม่ได้ น้องกลัวนักหนาถ้าอยู่กันก็ไม่ได้ เป็นไม้ยังอ่อนไม่ต้องนอนแรมคืน 18 พองามจริงไหมพ่อเนอ 18 พองาม หญิงสามีเรือน นึกเรื่องแควนสุดแสนเต็มคืน กลัวชิงดอกใจออกแค่อื่น เขาว่าชั่วได้ผัวหลายคน อีไซมันเล่าเขาเอาไปกะไม่ได้ น้องนาน้องนา เขาเอาไปกะไม่ได้ ไรไม่ไรได้แลไข่หลายหน ไรไม่ไรได้แลไข่หลายหน บ้า พี่พรนี่ลามกที่จริงๆ เลย พี่พรรู้หรือเปล่าว่า น้องกลุ้ม น้องกลุ้ม เด็จพ่อประกาศขอร้องป่าวไปทั้งประเทศชาติ ถ้าชายหนุ่มคนหนึ่งคนใดฆ่าคนบ้าได้ ราณีต้องแต่งงานเป็นเมียเขา ถ้าสมมุติผู้ชายคนนั้นเป็นคนที่นิสัยตะกละ ชีวิตของน้องก็ไม่ตกนรกทั้งเป็นหรือคะพี่พร แหมเอ้ยน้องเอ้ย อย่าลืมว่าคนที่จะมาปราบคนบ้าได้ คนนั้นต้องเป็นคนดีและมีฝีมือ ไม่เช่นนั้นเขามาปราบคนบ้าไม่ได้ เพราะคนบ้านี่ฆ่าคนตายเป็นแสนๆ คนแล้ว น้องกลุ้ม ถ้าน้องกลุ้ม เราไปเที่ยวในเขตอุทยานดีหวา ไม่อยากกราบทูลลาเด็จพ่อ ไม่ต้องกราบทูลลา เพราะในเขตอุทยานนี้ไม่มีใครกล้าไปเด็ดขาด จริงหรือคะพร ค่ะ ไปคลายความกลุ้มชมดอกไม้ค่ะ มาเถิดค่ะพรค่ะ มาทางนี้ มาเถิดค่ะพรค่ะ มาทางนี้ ชมบุปผามาลี พี่นาที่พาสาว กล้วยไม้ป่ามันชูดอกออกเบ่งบาน บังยืดยานย่อยยวง พอเนอเป็นพวงยาว นั่นดาวเรืองไหลสายหยุดนี่ดอกพุทธชาด นั่นเบญจมาศกรรณิกา น้องหน้ามนตาขาว ชบาผกากรอง เบี้ยดอกทองกวาว เล็บนางยาวเลยเรียว ไม่รู้ไซน้องเออขึ้นมาเกี่ยวลำดวน นั่นพวงชมพูนี่ผู้เรากาลงเสก นั่นตะแบกนี่นางแย้มมันออกแซมมาสัดส่วน ชวนพี่พร พี่ยานักรีบด่วน เวลาชวนตี 11 บอกหญิงชายนะผู้ที่ได้มา จะขอบอกชาวบ้านท่านที่รับหนังตลอด ท่านผู้ชมมิตรผู้ฟัง ทั้งซ้ายขวา เห็นทีน้องๆ ต้องลาบอกวงศาไกลๆ เวลาหนังที่ต้องได้จากไป ลาชาวบ้าน ลาญาติสนิทมิตรสมัคร มีโอกาสค่อยบากพักมาพบกัน ต่อก็จัดงานวันใหม่ อย่านินทาด่าตรงวันหนังลงไป บอกญาติใหญ่ว่าหลายครั้ง บ้านนี้ที่หนังมา คืนที่จะพรากจากไกลไม่ได้ฝาก มีให้เสียงและลมปาก ว่าหนังดงจะร้องฝากวงศา ให้ท่านเจ้าของบ้านได้รับพรทั้งสี่ที่มีมานะคุ้มกายาญาติทุกคน ให้ท่านได้รับแต่ผลดี ให้ท่านเจ้าของบ้านมีอายุวรรณะสุขะธาตุพลังเลิศ สมหวังได้รับพรทั้งสี่ เขตชุมชนถึงเวลาพี่น้องเอ๋ยมาพอดี ให้น้องพี่ชาวบ้านทั้งวงจงเจริญ ขอให้ชาวบ้านและน้องพี่ท่านทั้งวง ขอขวัญเอ๋ยจงเจริญ ครับ สัญญาเจ้าของบ้านนะครับ ตรงนี้เขตชุมชน ว่าหนังแสดงตั้งแต่ทุ่มนั่นก็เลิกตี 11 นะครับ ขอบคุณท่านเจ้าของบ้านกับน้องปอนะครับ ที่ให้เกียรติกับเราชาวคณะนะครับ ให้การบริการทุกๆ ด้านนะครับ ขอบพระคุณอย่างสูง โอกาสหน้าความให้ตัวเด็กชายหนังดงวันนี้นะครับ คืนนี้สุขสดชื่นสว่างเป็นของท่านราตรีสวัสดิ์นะครับ
สวัสดีครับผม จะชอบกดไลค์ จะถูกใจกดแชร์ครับผม สวัสดีครับผม